NRF2 คืออะไร มีประโยชน์อะไร คำตอบทั้งหมดอยู่ใน EP นี้ครับ สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาลำไส้แปรปรวนหรือว่า IBS กินอะไรนิดหน่อยก็ท้องผูก กินอะไรนิดหน่อยก็ท้องเสีย เดี๋ยวเดี๋ยวก็ปวดท้อง ลองรับประทานอาหารเสริมกูดกัดดู แล้วคุณจะแปลกใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ สั่งซื้อได้ทาง Line ID @WellnessHub เรื่องนี้จะนะครับอาจจะละเอียดสลับซับซ้อนนิดนึงนะครับ ก็ค่อยๆฟัง ตามคิดตามไป หรือถ้าท่านไหนฟังเสร็จแล้วรอบแรกยังงงๆอยู่ก็กลับมาดูอีกรอบหนึ่งได้ NRF2 นะครับ ย่อมาจาก Nuclear Factor Erythroid 2 Related Factor 2 ฟังถึงตรงนี้ก็งงเลยใช่ไหมเอาเป็นว่าไม่ต้องไปรู้ชื่อยาวมันหรอกครับ ชื่อเต็มมัน NRF2 เนี่ยมันคือตัวแปรในการแสดงออกของรหัสพันธุกรรมหรือว่ายีนชนิดหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับไมโตคอนเดรียและ สารต้านอนุมูลอิสระในเซลล์ในร่างกายเรา นะ ฟังดูแล้วยังงงๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆฟังไปทีละ step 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 แล้วสุดท้ายเอาทุกอย่างมารวมกันก็จะเข้าใจเลยนะ อย่างแรกนะครับ มาทำความรู้จักกับ อนุมูลอิสระ แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระกันก่อน อนุมูลอิสระเนี่ยเปรียบเสมือน การลบนะครับ เปรียบเสมือนเครื่องหมายลบ เปรียบเสมือนอะไรที่ไม่ค่อยดี เปรียบเสมือนอะไรที่เป็นตัวร้าย อะไรที่ลบเงินออกจากในบัญชีเรา สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเปรียบเสมือนการเพิ่มเงินในบัญชี การฝากเงินในบัญชี ตัวดีพระเอก ตำรวจ สีขาวอย่างนี้นะ สองอย่างนี้จะทำงานตรงกันข้ามกัน สุดท้ายก็จะหักลบกบหนี้กัน เป็นยอดสุดท้ายเหมือนกับเงินฝากกับเงินที่ใช้นะครับ อนุมูลอิสระภาษาอังกฤษเรียกว่า free radical นะครับ ก็คือตัวที่เป็นตัวไม่ดี ตัวที่เป็นการลบเงิน การใช้เงินออกบัญชี สารต้านอนุมูลอิสระภาษาอังกฤษเรียกว่า antioxidant นะครับ ก็คือการฝากเงินในบัญชี สุดท้ายแล้วเนี่ยหักลบกบแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติสารต้านอนุมูลอิสระมีมากกว่าใช่ไหมครับ อนุมูลอิสระก็มีเงินเหลือในบัญชี อันนี้เขาเรียกว่า oxidative stress หรือว่าความเครียดที่เกิดจากอนุมูลอิสระ ถ้าสมมุติว่าอนุมูลอิสระเยอะกว่าใช่ไหมใช้เงิน มากกว่าการที่หามาได้ แสดงว่ามีผลร้ายเยอะกว่า เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือการเปรียบเทียบให้เห็นภาพ อย่างต่อมานะครับ ก็คือร่างกายเราเนี่ยมันมีระบบในการกำจัดอนุมูลอิสระอยู่แล้ว นะ คือเป็น internal antioxidant นะคือมีระบบในการกำจัดอนุมูลอิสระที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว การที่ เรารับประทานนะครับ สารต้านอนุมูลอิสระจากภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นจากอาหารธรรมชาติอาหารเสริมหรือฉีดเข้าไป ก็เป็น external antioxidant ถามว่าจริงๆแล้วร่างกายเรามันก็มีระบบในการกำจัดอนุมูลอิสระอยู่แล้วแหละ ถ้าไม่งั้นเนี่ย คนสมัยก่อนที่ไม่ได้มี ในนวัตกรรมไม่ได้มีความรู้ในการกินอาหารเสริมในการ ฉีดอาหารสารอาหารเสริมเข้าไปเนี่ย กินพืชผักธรรมดาเขาก็เป็นโรคมะเร็งกันตายหมดแล้วถูกไหม ทั้งที่สมัยก่อนคนเป็นโรคมะเร็งน้อยกว่าคนสมัยนี้เลยนะครับ คือร่างกายเรามันมีระบบในการกำจัดอนุมูลอิสระอยู่แล้วเพียงแต่ว่าความรู้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่มันก็รู้แล้วว่าอันนี้มีกินอันนี้มันช่วยเสริมเข้าไปในการต่อต้านอนุมูลอิสระเข้าไปกินสารตัวนี้เข้าไปเสริมฉีดตัวนี้เข้าไปก็ช่วยเสริมนะครับ อันถัดมานะครับก็มารู้จักคำว่ายีนหรือว่ารหัสพันธุกรรมกัน เราเนี่ยร่างกายมนุษย์ทุกคนนะ ไม่ว่าจะ เผ่าพันธุ์ไหน เขาเรียกอะไรคนเอเชียคนแอฟริกันคนยุโรปคน อะไรออสเตรเลียอะไรเงี้ยฮะในแต่ละพื้นที่เนี่ย โครงสร้างมันก็เหมือนกันนะเหมือนกัน ในร่างกายเรานะครับลึกลงไปส่วนที่เล็กที่สุดก็คือเซลล์ใช่ไหมครับในเซลล์มันก็จะมีรหัสพันธุกรรมมีโครโมโซมแล้วก็มีรหัสพันธุกรรมอยู่ หลักๆเราเนี่ยมันจะมีเหมือนกันหมดเลย คือมันต้องมีแขนสองข้างมันต้องมีนิ้ว10นิ้วมันต้องมีหัวมีหางเอ้ยไม่มันต้องมีหัวไม่มีหางมีนิ้วมีเท้า10อันมี อวัยวะเพศ1ชิ้นนะครับมี อัณฑะ2ลูกมีรังไข่ มีเขาเรียกอะไรนะปีกมดลูกมีเต้านม2ข้างอะไรเงี้ยคือโครงสร้างที่มัน คล้ายกันอันนี้คือเมนหลักที่ต้องเหมือนกัน ส่วนในรายละเอียดเนี่ยจะไม่เหมือนกันเพราะอะไรผิวขาวผิวเหลืองผมหยิก ผมตรง จมูกโด่ง อะไรนิ้วสั้นมือใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ ยีนหรือว่ารหัสพันธุกรรมที่ไม่เหมือนกันก็เปรียบเสมือนกับ หมาแมวอะเห็นไหมหมาก็คือหมา มันก็เหมือนกันน่ะเพียงแต่ว่าในสายรายละเอียด พันธุ์ของมันว่าอันนี้ชิวาว่าอันนี้ French Bulldog อันนี้ อะไร บางแก้วอะไรเงี้ยก็ไม่เหมือนกัน ทีนี้ไอ้ NRF2 เนี่ยก็คือ ตัวแปรตัวหนึ่งที่ไปสั่งให้ ร่างกายเนี่ย เปิดยีนตัวหนึ่ง ที่เกี่ยวกับ ระบบภูมิระบบกำจัดอนุมูลอิสระที่มีอยู่แล้วในร่างกายนั่นเอง เป็นไงครับฟังมาถึงนี้เป็นไงดูมาถึงนี้ก็เข้าใจแล้วเนาะ ว่ามันก็คือตัวแปรตัวหนึ่งที่ ไปเปิด รหัสพันธุกรรมไปเปิดยีนที่เกี่ยวข้อง กับ ระบบการกำจัดอนุมูลอิสระซึ่งมันอยู่ภายในร่างกายมันมีอยู่แล้ว ถ้าตัวเนี้ยมันถูกกระตุ้นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า NRF2 activator ก็ดีนะก็คือกระตุ้นทำให้ระบบภูมิต้านทานมันเฮ้ยตื่นขึ้นมานะยีนที่เกี่ยวกับระบบภูมิต้านทานของร่างกายเนี่ยมันตื่นขึ้นมานะ กับอีกอันหนึ่งก็คือ ยับยั้งก็คือ inhibitor ก็ไม่ดีถูกไหมครับจริงๆแล้วพออายุหลังจากอายุ25ปีเป็นต้นไปเนี่ยร่างกายมันก็ค่อยๆเสื่อมอยู่แล้วไอ้ยีนตัวนี้มันก็ไม่ค่อยถูกเปิดหรอกมันถูกเปิดลดลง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  ผมคงไม่ลงรายละเอียดนะครับว่าตัวไหนเนี่ยเป็นตัว activator ตัวไหนเป็นตัว inhibitor ให้ไปอ่านในบล็อกนะครับในบทความผมเขียนไว้หมดละ มันไม่ใช่แค่ตัว สารอาหารนะมันรวมถึงพฤติกรรมอื่นๆที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้ยีนตัวนี้มันถูกเปิดใช้งาน ตัวไหนที่เป็นตัวยับยั้งที่ไม่ให้ยีนตัวนี้ เปิดออกมาใช้งาน นะ ทีนี้มาดูกันบ้างนะครับว่าถ้าประโยชน์ของ NRF2 เมื่อ มันถูกกระตุ้น แน่นอนว่าพอถูกกระตุ้นเป็นไงครับระบบภูมิต้านทานไม่ใช่ระบบภูมิต้านทานระบบการกำจัดอนุมูลอิสระที่มันมีอยู่แล้วในร่างกายเนี่ย มันก็ แสดงออกถูกไหมครับมันก็ถูกการใช้งานได้สมบูรณ์มันก็ถูก ปลุกให้มันตื่นขึ้นมา ประโยชน์อย่างแรกเลยก็เกี่ยวกับอนุมูลอิสระนะครับ มันก็ช่วยลดความเครียดที่เกิดอาจจะอนุมูลอิสระเห็นไหมฮะก็คืออนุมูลอิสระก็คือการลบเงินออกในบัญชีใช่ไหมค่าใช้จ่าย พอนี้ก็คือเหมือนเพิ่มเงินในบัญชีเท่ากับว่าอะไร ถ้าเรามีอนุมูลอิสระเท่าเดิมใช่ไหมมันก็ลดผลลัพธ์ของความเครียดที่เกิดอนุมูลอิสระที่จะมาทำลาย ร่างกายทำลายเซลล์ทำให้เสื่อมแก่ เป็นโรคนั่นเอง ประโยชน์อันที่2นะครับก็คือในแง่ของพลังงาน พอมันพูดลึกลงไปถึงระดับเซลล์เนี่ยแน่นอนว่า มันส่งเสริมทำให้ เตาเผาพลังงานนะครับหรือโรงไฟฟ้าในการผลิตพลังงานให้กับเซลล์ให้กับร่างกายหรือว่าไมโทคอนเดรีย สุดท้ายมันก็เลยทำให้รู้สึกไงสดชื่นนะครับคนที่กิน NRF2 activator นะครับคนที่ มีทำปัจจัยอื่นๆที่ส่งเสริมทำให้ NRF2 เนี่ยมันถูกกระตุ้นทำงานก็รู้สึกสดชื่นรู้สึกมีแรงรู้สึกกระปรี้กระเปร่ารู้สึกมีพลัง มันก็เลยส่งผลให้ทุกอย่างเลยสมองก็ไบรท์นะครับกระฉับกระเฉงก็คือเป็นหนุ่มเป็นสาวอะไรง่ายๆไม่ใช่คนแก่นั่นเอง ประโยชน์ที่3นะครับก็คือในแง่ของการอักเสบแน่นอนว่ามันช่วยลดการอักเสบของร่างกายบรรเทาอาการปวดบวมแดงร้อนนะการอักเสบทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกาย ประโยชน์ข้อที่4นะครับในแง่ของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่าโรค NCD ซึ่งมันเป็นโรคที่เยอะแยะในปัจจุบันนะครับโรคในปัจจุบันที่มันไม่ใช่เป็นโรค acute ที่มันเป็น chronic มันเกิดจากพฤติกรรมทั้งนั้นนะมันเกิดจากการอักเสบเรื้อรัง มันก็เลยลดโอกาสในการ เกิดโรคที่มันเกิดจากความเสื่อมชราของร่างกายนั่นเองเอาง่ายๆโรค top อ่ะ10อันดับบนเนี่ย 80-90% เนี่ยนั่นน่ะโรค NCD ทั้งนั้นนะครับ ประโยชน์ข้อที่5นะครับก็คือการชะลอวัยแน่นอนว่าการยับยั้งความเสื่อมชราของร่างกายตั้งแต่เซลล์ระดับเซลล์ได้ มันก็ชะลอความเสื่อมชราของร่างกายได้นั่นเองนะครับการชะลอวัยนี่ไม่ได้นับรวมเฉพาะหน้าเด็กนะ คือหมายรวมถึงทั้งหมดเลยนะทั้งร่างกาย ประโยชน์ข้อสุดท้ายนะครับก็คือ longevity ทำให้อายุยืนยาวขึ้นแน่นอนว่าการปกป้องเซลล์ การเข้าไปซ่อมแซมเซลล์เซลล์ไหนมันปกป้องใช่ไหมครับอันนี้อย่างแรกละ protection อันต่อมาคือมันเริ่มเสื่อมปุ๊บอ่ะซ่อมได้ยิ่งได้ยิ่งเร็วยิ่งดีถูกไหมอันต่อมาถ้าสมมุติมันเสื่อมไม่ไหวแล้วตายไปซะผลิตใหม่ ของใหม่ก็ดีถูกไหมเซลล์ใหม่ๆก็สดชื่นแจ่มใสถูกไหมครับอันนี้ก็เลยทำให้ อายุมันก็ยืนยาวขึ้นโดยหลักการนะมันยังไม่มีงานวิจัยโดยหลักการทั้งหมดนะครับ อ่ะสุดท้ายในแง่มุมสุดท้ายนะครับมีคนพยายามนะ เปรียบเทียบว่า NRF2 เนี่ยดีที่สุดนะเปรียบเทียบออกมาเป็นตัวเลขว่าดีกว่า SOD ดีกว่าโคเอนไซม์ Q10 ดีกว่า Alpha Lipoic Acid ดีกว่า Stem Cell ดีกว่า วิตามินดีดีกว่าวิตามินซีอะไรเงี้ยคือการเปรียบเทียบอย่างเงี้ย ในมุมของผมนะมันไม่มีดีที่สุดหรอก มันมีว่าดีกว่า นะอย่าลืมว่าเมื่อกี้พออธิบายให้ฟังแล้วเนาะในแง่มุมต่างๆว่า เป็นยังไงดีที่สุดก็คืออะไรการลดอนุมูลอิสระนะลดค่าใช้จ่าย ลดการดึงเงินลดการถอนเงินออกบัญชีนะอันนี้คือมุมแรกนะอันต่อมา ระบบการกำจัดอนุมูลอิสระที่อยู่ภายในร่างกาย ถ้ามันเสริมให้มันดีมันก็ดีถูกไหมครับแล้วถ้าเกิดเราเสริมแอนตี้ออกซิแดนต์หรือสารต้านอนุมูลอิสระจากภายนอกเข้าไปได้มันก็ดีและสารต้านอนุมูลอิสระหลายๆอย่างมันไม่ดีเหรอถูกไหมมันไม่มีดีที่สุดหรอกหลายๆอย่างมันก็คือ synergy กันการส่งเสริมกันการมองภาพรวม holistic อันนี้คือ the best ดีที่สุด สรุปสุดท้ายนะครับ NRF2 นะครับก็คือตัวแปรที่กระตุ้นทำให้ระบบภูมิต้านทานในร่างกาย ทำงานสมบูรณ์ ถ้ากระตุ้นให้มันทำงานได้ อันนี้ก็ดี ถ้ายับยั้งให้มันไม่ทำงาน อันนี้ก็ไม่ดี สำหรับท่านไหนนะครับที่ดูแล้วชอบรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์ ถ้ารู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นรอบข้างก็กดแชร์ ถ้ามีเป้าหมายเดียวกันนะครับ อยากดูแลสุขภาพแบบองค์รวม อยากหุ่นดี อยากชะลอวัย อยากห่างไกลโรค ก็กดติดตาม ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ